ບ່ອນດຽວນະ มันอยู่นำหญ้าพกหญ้าปอง หญ้าอันผักบงนี่ทุกคนเด้ ฮะหน่วยนั้นจมละที่ได้ ตอนนี้มาปิดมาโทแห่ทุกคนป้อตะโฟนี่ดกกันเลย สิได้ปิดเอาโอ้ มาแก้ก็มี ปิดมาตอนเช้า
เป็นที่สบายใจ หมู่พาซอยข้างนั้นก่อนซอย
ทักทายสบายดีแล้วก็สวัสดีทุกท่านที่ตามรับชมวันนี้กะยามเช้าทุกคน วันนี้กะพี่มาหน้าบ้านบุ้งพี่ทุกคนเลยมากับสสอนสองคนขี่รถจักรมาวันนี้นะ ว่าสิพาเดว มาหากินทุกคน ว่าสิพาเดวมาหาหอยปังเพราะว่าผายนี่มันมีหอยปังหลายก็เลยพาเดวมา เพราะว่า เมื่อวานนี้อยู่หน้าบ้านเวงพุ่นวันนี้ก็เลยพาเดวมาหน้าบ้านบุ้งทุกคนเลย หน้าก็พอแล้ว สอนเพื่อขึ้นเถงละ ไปเอากระต้าไปหาหอยนะ จีเข้าอะไร ข้าวเช้าก็ทาละกินได้มานี่กะ พาเดี๋ยวลูกน้องก็ทน ลูกน้องแต่เช้ามานี่ มาฮอดแล้วก็เลยพาเดี๋ยวไปหาในอยู่ได้กินก็ ยางลงพายบ่ จักว่ามาให้ซุกกับพี่จักเนาะ
มันก็ออมแล้วเป็นแล้วบ่
เสียงนกฮ้องอยู่แช่เลยมาหน้านี่ มีเป็นปีนี้คันมันเป็นนี่กกนี่โอ้ยดกปะนะ
ก็ออมมาแล้ว
โอ้พักหัวย้อนทางนั้นให้งามนะฮะโอ้แต่แค่พายนี่
เก็บน้ำหลังครับ
แล้วก็เห็นหอยแล้วทุกคน หอยปังน้อยบ้าไง เดี๋ยวจะได้ลงไปเอาก็โอ้ จมแล้ว แต่ยังดีแต่น้ำมันตื้นทุกคน น้ำมันมีเลิกไปเลย นี่ไปพร้อม อ้าวโอ้ยไปแล้วเฮ้ย นี่ได้แล้วหน่วยใหญ่ เอาเด้อ
แกงขึ้นมาแล้ว
ผักบงหากระปงไม้ เลาะหาหอยปังว่าคนเลยเลาะน้ำแคมนี่แหละ ไม่ได้ลงน้ำได้ เพราะว่ามันยังเช้าอยู่หนาว หอยปังก็บิลายไปเลย ตอนนี้ว่าสิหาเลาะแคมนี่ทุกคน เลาะไปพู้นคือเทิงพู้นแหละ เพราะว่าหอยปังส่วนหลายอยู่ปลาย แถวนี้ก็คือว่าบ่เห็น สลามาเมื่อก่อนจะ โอ้ย หลายทุกคนเลยหอยปังนะ มามื้อนี้คือบ่เห็นมีไปเลย หรือมันอยู่แถวป่าหญ้า น่าสงสัยมันอยู่แถวป่าหญ้านี่ ยามเช้าอยู่ เห็นมี มีแต่ลูกมัน ได้แล้วสองหน่วย ส่วนหลายมันอยู่ เห็นอีกแล้วทุกคน นี่ หอยหน่วยใหญ่ ลูกมันก็มีอยู่ ส่วนหลายลูกหน่วยน้อยทุกคนเลย หน่วยน้อยนะ หน่วยนี้ก็เคอะได้ เอาผู้เดียวนี่ทุกคนเลย ได้เหลือกำ เหลือคู่
มันหลาย
หาแคมนั้นทุกคนเลย เพราะว่าแคมนี้นะหาโทแล้ว ได้ก็ประมาณ 10 ปลายหน่วยนี่แหละ ตอนนี้นะ หน่อเหล้า
นี่ วันนี้ เนี่ย พูดถึงวันนี้ได้
เฮ็ดตอนนี้หลายๆ ตอนนี้ก็เลาะลงมา ให้ได้ลงไปชะหาก่อน เฮ้ย น้อยๆ นี่ คิดว่าหน่วยใหญ่เด้ เขาก็หาอยู่ แต่เบิ่ง แต่แคบ
เขาก็หาคือเดียว เขาก็ยื้อ นี่ หน่วยใหญ่
อ๋อ หน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่
นี่ขี้รีบ ไม่รีบบ่
โอ้ย รีบนั่นเลยนี่
น่าหาปืนเป็นพุ่นนะ
โอ้ ตายแล้ว หน่วยหนึ่ง นี่ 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 น้อยๆ ป่ะดิ เอาแล้วเนาะ ส่ำนี้กินได้แหละ
ดำๆ
โอ้ เอา
กระเล่าไหม
นี่ แต่ลูก
มาบัดเลยละบัดนั้นโลด โห ยังโต
มาหาจับหอย เห็นมันฟูขึ้นกินนี่ ลมพัดแล้วมันตีงแล้วมันก็เลยฟูขึ้นทุกคนเลย เพราะว่าดอลเลอร์ 6 ก็ได้ชะหา โอ้ น้อยๆ หลายเลย แต่สอนเพื่อไต่โคความไปพุ่นละ ข้อยก็คิดได้ปลายพระนั้นก็ ເອົາຫອຍ ຫອຍ. ໂອ້ ໄດ້ຫຼາຍແລ້ວເນາະ. ຫອຍຄົນມາຈົກກະປູແຖວແຄມຜານີ້ທຸກຄົນ. ໂຊຄ່ອຍມາເລາະຫາຫອຍ. ໂອ້ ຫຍ້າປ່ອງຮົກຂະໜາດເລີຍແຖວນີ້ນະ ແຕ່ບໍ່ມີຫອຍ. ຫຶ ຫອຍບໍ່ວະ? ບໍ່ແມ່ນ ບໍ່ຕ້ອງ.
ໂຕລົງໄປຄື
ເຮີ ເຈົ້ານະ. ດຽວລົງໄປເອົາກ່ອນ ມັນກິນຜັກນີ້ທຸກຄົນເດ້. ໂອ້ຍ ໜ່ວຍດຽວໜຶ່ງ ໜ່ວຍນັ້ນກໍມີ. ອໍ ເລິກອີ່ຫຼີນີ້ເຊີ ນ້ຳເລິກ ນ້ຳເລິກ. ໂອ້ຍ ເອີ ສອງໜ່ວຍແລ້ວ. ຄືສອນເພິ່ນຕັກນ້ຳມາເມື່ອກິນທຸກຄົນເດ້. ຕອນນີ້ເລາະມາ ເຄີຍຮອດທາງຄວາມສວນຕົ້ນ ແລ້ວກະເມືອພຸ້ນເລີຍເດ້ທຸກຄົນເດ້. ເດ້ ມາຫາຫອຍແຖວນີ້ນະ ແຖວນີ້ກໍມີຢູ່ຫອຍນະ ແຕ່ວ່າມັນຈະຮົກເດ້. ໂອ້ ສອງໜ່ວຍ ໄດ້ແລ້ວ ສອງໜ່ວຍ ສອງໜ່ວຍ ສອງໜ່ວຍ. ນີ້ ໂອ້ຍ ໜ່ວຍນັ້ນຕົກແລ້ວທຸກຄົນ. ໂອ້ ແຖວນີ້ໜ່ວຍໃຫຍ່ເດີ. ເອົາບ່ອນດຽວໜຶ່ງທຸກຄົນເລີຍ ພໍດີເຕັມກຳ. ເອົາເສື້ອຄຸກ່ອນ. ຕອນນີ້ກະຊິໄດ້ພາກັນເລາະກັບຄືນນະ ເພາະວ່າຊິໄດ້ໄປຫາຂ້າງນັ້ນອີກທຸກຄົນເດີ ວ່າຊິໄປຫາເກັບຜັກ ແລ້ວກະປິດໝາກຖົ່ວແຮ່ເດ້. ນ້ຳສ້າງກໍໃສຄັກອີ່ຫຼີ. ຕອນນີ້ເລາະມາຫາຫອຍ. ໂອ້ ເຂົາດັງໄຟເຮັດກິນກັບເລີຍໄດ໋ນີ້ດະ. ນີ້ປິດມາຄິດແໝ. ຕອນນີ້ສະສອນເພິ່ນມາຫາຫອຍ ໄດ້ບໍ່? ຫອຍກໍເລີ່ມຢູ່ໝົດແລ້ວ ມີຄົນມາກິນຢູ່.
ຍັງບໍ່ໝົດເດ້ ລູກມັນຍາກເລີຍ.
ໂອ້ ຫອຍໜ່ວຍໃຫຍ່ ໜ່ວຍໃຫຍ່. ຕັ້ງສອງໜ່ວຍ ສາມໜ່ວຍພຸ້ນນະເຮີ້ຍ. ບ່ອນດຽວນະ ມັນຢູ່ນຳຫຍ້າພົກ ຫຍ້າປ່ອງ ຫຍ້າອັນຜັກບົ້ງນີ້ທຸກຄົນເດ້. ຮະ ໜ່ວຍນັ້ນຈົມລະ ເສຍດາຍ.
เสือหาตามเนี่ย โอ้หน่วยนั้นอยู่ลึกเลย โอ้ย อะไรเลย มาหาหอย ว่านังคอนแล้วก็ดึง หญ้าอันนี้ขึ้นทุกคนเลย ว่าหอยนะส่วนหลายอยู่ตามมัน บ้าผักบงนี่ โอ้เอาไปใช้คู่ก็ทุกคนเลย ถือว่าได้หลายเลยได้ อ๋อแต่เกือบอยู่เครื่องคู่แล้วนี่นะ โอ้ประมาณ2 โลปลาย2 โล 3 โลไปแหละ ตอนนี้มาปิดมาโทแห่ทุกคนป้าตัวโฟนี่ดกกันเลย จะได้ปิดเอาโอ้ มาแก้ก็มี ปิดมาตอนชาวไทยน้อยปานนี้นะ ชาวกระท้อนมักถ้าได้มาตัวมันแก่ๆเพิ่นมักแก่กิน ตอนนี้ก็หาหอยก็ได้หลายเติบแล้วทุกคน พอใช้เมื่อเทงก็มันนี่หาให้อยู่กินยีเข้าละ โอ้ เห็นบอกค่อยลงนะเฮ้ย ตอนนี้ก็ขึ้นมาฮอตเทงแล้ว โอ้ยืดข้าวแห้งเลยทุกคนเลย สิได้มาหาต้มหอยเอ็ดก้อยก่อน เอ็ดก้อยหอยมานี่นะ มากินข้าวอยู่หน้าเก้าทุกคน โอ้ตกเจ็บท้องอยู่ข้าวระบาดนี่ สอนเพิ่นยังปิดมาโทแห่มาอำหลังทุกคนเลย ทั้งมาโทแห่ทั้งมะเขือมะเขือกะคือว่าเอาแหละควายกินแล้วก็มาโทแห่กะควายก็กินขี้เดทุกคนเลย แต่ได้อยู่แต่บิหลายนะพอได้อยู่ได้กินอยู่
คือจับแห้งไม่ได้มันคือเป็นหนาม
จะคืออ้าวมันขึ้นได้
ขึ้นไหม ตัวแห้ง กินกับลาบ
เวลาเติมเนาะ
นี่ โอ้ถึงคู่
หอยก็ได้เครื่องคู่
ข้างนอกอยู่แต่ลุมพุ่น เป็นหมุนหมดพร้อม
ต้มบอลก้อยดิบ
ต้ม
ต้มเนาะก้อยชุบอ่ะ
โอ้ยกินก้อย
ว่าก้อยดิบนี่
ก้อยหอย
มันต้องได้ใช้เบอร์มาโหดมาคั้นอีกทวนเลยมันสิช้า
เอา นั่นอีบ่เพื่อสาเหตุ
คั้นเอาเมือกมันออกเด้ ฮะ
เลอะออกก็ไหม เลอะออกอันนี้นั่นแหละ
เลือกหอยนี่ดอกออกมันเลย
เทาะแล้วนะ
อืม
ผักเนาะแถมผักเนาะ เลอะออกเนาะ ผักเนาะอันนี้เอาไว้น้ำมูกที่ดี เพราะว่ามันไม่มีที่ดี ว้าว กินไม่เต็มกระซ่าเนาะ
อันนี้เลอะ เลอะสมอนี่นะ
ฮะ
เลอะสคุนี่
เลอะไอ้ไปละ แล้วจะไปล้างต้ม
อ้าวแล้วก็ล้าง จะคุนี่ละ
โอ้ยท้องออกเจ็บแผลอยู่เนาะ มันโตอยู่เนาะ
ชมสมอตัวนี้ละ
หม้อเยอะๆทุกหม้อนั้นเดี๋ยวเยอะนะ ล้าง
ที่มีมอหน่อยหนึ่งเลยใช่
ตัวนั้นก็นี่เลย ไม่ได้ทางขึ้นนี่ อันเป็นโห่งนะบ่
ฮะ
เป็นโง่งนะบ่เนาะ
เออ
หน้าจะได้หน้าขึ้น เอา เลอะสมอ
มันจะลงไปงมไปเด้อ
เอาละ
มันกินบ้าง
ลงนะ เต็มหม้อเลยเฮ้ย
อย่ามัน
กินหมดบ่สองคนเฮา
มีมดกา
นี่เอาไปต้ม ถ่ายรูปกันแล้วนะ ลม ตั้งเตาสบายเลยลมดีพัดกายก้นหม้อ แล้วมันก็ลุกค้างจะโลด เวลาที่ถ่ายคลิปค้างก็โลดเลย ไม่เป่าเพราะมันเซเวลา
ตอนนี้ก็ต้มหัวก็ พดแล้วทุกคนน่าจะสุกแล้วเดี๋ยวจะได้ปรุงขึ้นไป สลักออกวันนี้นะ
เอาปง ขึ้นไปเฮ็ดกินอยู่เทิงเถ เต็มหม้อเลยเนาะ ไปขึ้น เทิงเถ
เอาเรื่องพักนะ
ฮะ
กินนี่คือมันกินรา
เอาเทาะอันนี้ไว้น่ะเทาะที่นี่ก็ได้ เนาะ เอามากระซ้ำมาเทาะไว้ก่อน ขึ้นหม้อกันเลย ขึ้นมาห้องเพลงแล้ว มือกระสั่นดินเข้าละ มีเท่าอ้อมบ่เฮ้ยสลักในนั้นเลยบ่
เอาเลย
สลักขาหม้อเลย เดี๋ยวไปสลักสวยบ่วาดก่อนมัน
นี่เนี่ย อยู่
มา เดี๋ยวมาสลักก่อนสลักไม่ได้เทาะเลย จะเลาะแต่หม้อเลย โอ้โห ขี้มันบีโอ มันมีซุปบ่ ขี้มันคือบีโอเฮ้ย
เออพอแล้วนี่นะ
เห็นบ่
โยนเปิดมาก็คาดละ
มีโอจากนั้นเลยเนาะ ปลาตัวหน่วยนี้นะ จีมขึ้นมา จำเจียวแต่ละแซ่บ
ได้แจ้งที่พูดมาก
แล้วล้างรอบสอง ก็บ่ล้างบ่ได้มันสิหา หน่วยนี้แห้งง่ายนะ ไอ้จีมนะเบิ่งนะบางทีมันมีขาดก็มีนะ เฮ้ยเนาะ ทดลองมันก็ เริ่มไหมนะ ขาดเก้าเฮ้ย อ้าว มาทำอะไรกับเธอ
มีอ้อคีมันนะ หยาบแห้ง
นะมีโออะไรล่ะ
มันคาดแล้วมันเปื่อยนอนเพราะ
หมูสูน้ำเย็น หอยสลี กินมาแล้วก็ปล่อย
ง่ายหรือเปล่า เป็นธรรมชาตินะ
ก้อยตะโหมันโลดมันนี่นะ เพราะมันอ้อตะโหมันเนี่ย
ได้ผิวครีมนี่ก็เอาเซอร์ ดูครับเอานะ แชบได้ครีมนะก้อยนะ
ใช่ปะ ล้างเอาไปนะ ล้างเอาไปโซ่
ไปซอยคั้นมาแดง
เออห้อยนึงพอดีแหละ
เต็มมาถ้วย
ฮะ
เต็มถ้วยนั่นก็พอกินแล้วก้อยหอยนะ
ล้าง เต็มถ้วยได้ ล้างอีลมหลายอย่าง
เหลือกินละ ตัว เต็มถ้วยเลยทุกคนนะ โหมันนี่นะล้างน้ำเกลือเรียบร้อย
นั่นไหม
นี่มาซอยหอยกันทุกคนเลย หอยกะเอาแต่โหมัน ซอยตอนเยอะหรือตอนน้อย
พอดี
พอดีเนาะ จัดไป แต่หึงแล้วไม่ได้กินหอยปังนะ
เออมากินเท่านึง
มันนี่ก็เลยโซนจะสอนเพื่อนมาทุกคนเลย
มันจังแซ่บ กระด้างก็เริ่ม <laughs>
เจ้าบอกกระดังนะ
คนนี่แหละกระด้าง
เซอร์มอ ก้อยเซอร์มอหรือจะก้อยเซอร์ชามนะ
เอาละ ไปล้างก่อน
มาได้ใจสิพูดมาคุยเด้แต่ละครั้ง
นี่เราเฮ็ดเป็นบ่แจ่วซีฟู้ด
ซื้ออ่ะ แม่รถจะเป็นได้
เป็นก็บีแซ่บซ้ำเขาขาย
ช่อยหูหอยกะเคยอยู่แล้วล่ะ เห็นไหมทับเอาคีมันนะมาเสื้อก้อยนี่
มาละ
เก
ไม่กินก้อยไม่กิน
ก็น้อยเลย
ยังกินเมดกว่า ยังกินมีเมดนะ
มีดนี่คือมีห้าวนี่
น้องยาเฮา
ซอยหอยกับบีขาด
ปุ๊บจะโทยเลย ล้างอีกเทื่อนึงเลย
เสื้อสามเลย ล้างให้เผื่อก็ได้ โอ้หลายเติบเนาะ เหลือกินได้สองคนเท่าใด
นั่นก็ได้แต่โหมันนั่นแหละ คันเอาขี้มันแห้งได้หลายเลยขี้หอย
เรียบร้อย
ได้หลายเนาะ
พอละ เสือเกือบไปโน่น ตอนนี้ก็ซอยแล้วล่ะ ซอยแล้วก็ เอาไปคั้นมดแดงทุกคนเลยจักมีจึงมีได้มดแดงกะบ่อนเคยคั้นพุ่นแหละ บ่อนเคยมีมดแดงนะจีไปเอาก็ จะสอนเพื่อกลับไปหิ้วเอาน้ำมีน้ำใสแหละ มดแดงที่เป็นแป้นนึงคนนะ ตอนนี้ก็คันมดแดงแล้วทุกคน เสิร์ฟเวลาเนาะเพราะว่ามันส้มนะ ช่ำนี้ก็ส้มมาได้คือว่าได้ จะแม้มดแดงทำไม ไปเห็นแล้วล้างมาเท่าไหร่ปะ
ไปลงไปหามาคิดไป
พักโคยอน
ทำตัวให้มีประโยชน์ไป
ไปไหมจานนะ
ไปสิล้างผักไป
มดแดงมาแล้วได้
สิล้าง ผักโยอด
นี่มาความคิด ความคิดจี้ จี้มันคิดดีเป็นเลอะเซอร์
ผักนั้นก็อยากช่วยอยากกิน
คนดูได้
ล้างผักก่อนทุกคน
พักนี่คือไปล้างใช่ไหมโบนี่
ล้างอะดิ
ล้างแล้วบ่
นี่ล้างผักเกมพร้อมเรียบร้อย บ่วัดเพิ่นมาแล้วแต่คันมดแดงกะ สอนกะล้างผัก ยังหมดแล้วอยู่ อันนี้ผักเนาะ ผักหลายเด้อหมื้อนี้ ผักหลายชนิดพร้อม นี่
ตอนนี้มาจี้มาคิดทุกคน ต้นเอาเลยมันจังไว คือมาเนี่ย
เชื่อลายได้เข้มได้เกิดอะ
ลาก็เครื่องโบง ปลาซื้อมดนี่แม่นเผ็ดแบบ
เผ็ดนั่นแหละมันจังอร่อย วางได้
เรียบร้อย
อ้าวมันนี่จะได้ช่วยไก่ปะนะ เพราะว่าเป็นซอยเบอร์พักเลย ผักบุ้ง
ใส่แห้งครับ
เป็นที่สบายใจ หมูพาซอยข้างนั้นก่อนซอยกะ จะไปซอยข้างนี้โลด
เนี่ย
เนี้ยว่าจะสูบนะซอยพักบ่เป็น หมูซอยข้างดกนี่ก็
เอาเออบ่ซอยฉัน
ซอยเบอร์พักเดี๋ยวจะได้ปรุงเครื่องมันนะคะ เพราะต้องเก็บให้มันเรียบร้อยก่อนทุกคนเลย
นี่
ถ้วยนึงนะถ้วยน้อยนี่ให้
ก็พักกระเต็มโชยนึงละ
เดี๋ยวพักกระถ้วยนึงแล้ว เอาปรุงเครื่อง
พอแล้วเนาะ เผ็ดพอได้
ถ้วยนึงโลดเชื่อโลดนะ
สื่อหลายหอม
ก้อยพัก บ่แม่นก้อยหอยเสื้อหลายไหม มันยังหอมเลย เข้ามาอยู่นะ
พักหลายไปแล้วนี่
หอยลิบเฮาพักแม่นพอ
มีมดบ้า เกือบจะครึ่งชามละ ทั้งพักทั้งหอย ไม่จาง
ซิมซิม บูมกับ
เพราะมันเหลือได้ เหลือถ้วย
ยิกลงเหลือถ้วยก็ยิกลง
เหลือ
ป้าสองคนเฮามันเนี่ย จัดหนักจัดเต็มเลยนะ ก้อยหอยปังแซ่บๆมาแรงตักอีกก็ได้มันเลยกะ มันสิเฮหาเฮละ
กินหมดบ่ ปลาต่อในอยู่ในกินมันนี่ทุกคน มี
เรียบร้อย
ผักนอกแล้วก็ผักโขย้อนผักกาด
หลายอันหลายแน่
ก้อยหอย มาทูแห่แน่มาทุกคนกินข้าวง่ายมันนี่
อากาศอันนี้นะ
ข้าวง่ายกับข้าวเช้ากินน้ำเดียวเลย เมื่อคืนนี่ไม่หื้นเมื่อคืนเนี่ย
แล้วมันเก่ง มันไม่เก่งมันเด้อ ก็แบบฮะ
มันคือกับลาบหมูเนาะ กาด
อะไรล่ะ เห็นหมูกินตั้งนาน อันนี้แบบ
ปลาเพชรเลย พักอันนี้ได้จะกินเหล้าเมื่อวะ ปลากระจองนี่คักอ่ะ เออมามันดิ เด้อ เออ
มีละ
อ้าวเขาเอาฮะ
น้ำออกอ่ะ อ๋อคู่อ่ะ
แค่ผักกระจอง มันจะออกชิมผมไม่นึงหมดเลย บ่าวสอนเพิ่นมานะโอ้ยเพิ่นมักเลย ตอนนี้ก็หลังจากที่ได้กินข้าวกินน้ำอิ่มทุกคนเลยย่างแต่จะสอนเพิ่นสละอิ่มอยู่กินหลาย จนคอยในอิ่มแล้ว ลงมานั่งพักผ่อนก่อนทุกคนเลย อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ค่อยกันที่ได้ขอจบลงเพียงเท่านี้ขอขอบคุณขอบใจจีทุกคน ที่เข้ามาติดตามมากันครับชมเดี๋ยวคลิปหน้าโลหน้าพอได้ไหม